นะ จะพูดถึงแก่นแท้จริงๆต้องเข้าไป ถึงตัวนี้ทำลายเข้าไปถึงในการทำลาย เหมือนมา reset ตัวเองเหลือเครื่องเปล่า ฮะ เออไม่มีอุปทานไม่มีตัวกูไม่มีความยึดมั่นในนี้เลย ฮะไม่ใช่อันความยึดมั่นเนี่ยมันจะมีไม่ได้หรอกถ้าไม่มีตัวเนี้ย เข้าใจไหม เออ อ่าจริงไหมกิเลสมันก็ไม่มี ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีอะไร เข้าใจไหม อันสิ่งสำคัญที่มันทำยากก็คือไอ้ทำลาย ตัวกูนี่แหละ <laughs> ฝังแน่นที่สุดก็เพราะฉะนั้นต้องอาศัยกำลังของ สติอารมณ์กำลังของปัญญา เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญานี่แหละคือหนทาง นะที่พระพุทธเจ้า พูดไว้ นะเพราะนั้นใครอยากมีครบก็ต้องฝึกอานาปานสติ นะ มีสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปรู้อะไรเลย นะ สูญสิ้นแห่งทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่เห็นก็สักแต่ว่าเห็นรู้ก็สักแต่ว่ารู้เพราะมันไม่มีที่เก็บไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้ หมดจริงๆอย่างนี้เรียกว่า ไม่มีที่ตั้ง เห็นไหม ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตปัจจุบันก็ไม่มี สูญสิ้นแม้แต่ปัจจุบัน เห็นไหมมันเลยยาก อ่าถ้าพูดแบบนี้แล้วจะอยากได้รถอยากได้เงินได้ยังไง <laughs> จะเอามาทำอะไร <laughs> จริงไงล่ะ เออ <laughs> นี่แหละความหมาย <laughs> ส่วนพวกที่มีอยู่มีอนาคตมีอดีตมีปัจจุบันอยู่มันก็มีทุกอย่างนั่นแหละเนาะ เออเพราะฉะนั้นจึงไม่เข้าใจไม่เห็นความสำคัญของศาสนา ศาสนาจริงๆเนี่ย คือใจเราเนี่ยแหละเข้าถึงใจเข้าถึงศาสนาฮะ จริงไหม เพราะฉะนั้นมุมมองใครจะเสื่อมใครจะนับถือไม่นับถือศาสนาไม่ได้เดือดร้อนหรอก ตัวคนคนนั้นแหละเดือดร้อนเอง <laughs> จริงไงล่ะ เพราะฉะนั้นหลวงตาเลยพูดตลอดว่า ศีลศีลคือตัวเราศีลคือใจเราเมื่อเราทำลายศีลก็คือทำลายตัวเราเห็นไหมทำความเสื่อมเกิดขึ้นที่เรา มันจะเป็นยังไงล่ะจริงไหม อ่าเรานี่แหละเป็นผู้เสื่อมเอาแต่ถ้าเราโกหกใครจะมาเชื่อเรา จริงผัวกับเมียกันเนี่ยลองผัวเนี่ยโกหกเมียครั้งหนึ่งเนี่ย แค่ครั้งเดียวนะ การคำพูดของของมึงอ่ะจะถูกการกระทำของมึงจะถูกสงสัยไปตลอดชีวิตมึงเชื่อไหม แค่ครั้งเดียวเองนะ ลองดู ลองโกหกมันลองดูมันจับได้ปุ๊บเนี่ยต่อไปเนี่ยมึงจะพูดยังไงทำอะไรก็ได้ เขาก็จะสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะทำลายศีล เห็นไหม ทำลายตัวเรานี่แหละ เพราะศีลนี่แหละเป็น สิ่งที่รับประกันความ เชื่อถือความเชื่อมั่น ความมั่นคงหลายๆอย่าง ใช่ไหมถ้าคนไม่มีศีลเนี่ย อ่ะ เห็นไหม มันก็จะทำความเสื่อมนั่นเองจริงไหม แต่ทุกวันนี้เขาชอบโกคนโกหกไง อ่า จริงนะ คนโกหกคนมีแต่อยากให้คนอื่นได้ดีเห็นไหม อ่าพูดดีดีหรอกอยากให้คนอื่นได้ดีที่จริงมันคนขี้อิจฉา